สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ลุงหนวดเกษตรออนไลน์จะพามาชมสวนทุเรียนนะฮะที่ปลูกใน ในภูเขานะครับ ซึ่งเป็นเขต ตำบลปาง ตำบล
ตำบลแม่กร
ตำบลแม่กรนะฮะอยู่บ้านปางริมกรซึ่ง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มากเลยครับมันก็สามารถที่จะ ดินก็อุดมสมบูรณ์ครับดินที่นี่เป็นดินส่วนใหญ่จะเป็นดินร่วนครับ เรามาพบกับเจ้าของนะฮะวันนี้เนี่ยผมมาโดยที่ไม่ได้นัดหมายเจ้าของเลยวันเจ้าของอยู่พอดีครับ สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
ท่านเป็นอดีตเป็นทหารเก่าครับอยู่ที่มพันเจ็ด
ขอสิบเจ็ดพันสาม
บ้าน ของจังหวัดเชียงรายนะครับ
ครับครับ ครับ
ท่านเกษียณอายุมาแล้วนะฮะสามปี
ครับ ครับ
นะครับก็มาอยู่ที่เขาเรียกว่ามาอยู่ เขาเรียกว่าอะไรฮะแบบพอเพียงเลยครับ อากาศดีมากเลยฮะล้อมรอบด้วยป่าไม้นะครับภูเขานะครับร่มรื่นมากนะครับท่านบอกชอบอย่างนี้ครับเป็นทหารเก่าครับผม ก็ตอนนี้ก็จะเรียกว่าผู้หมวดนะฮะถ้าเกิดทุเรียนออกเยอะแล้วนะฮะก็แน่นอนนะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอาเซียละไม่เรียกผู้หมวดแล้วนะครับ
<laughs> ครับ
คิดยังไงครับถึงจะมาปลูกครับผม
คือมันก็ตอนนี้มันเราเกษียณมามันว่างนะว่างงานก็เลยมีใจใจรักในแบบนี้ไง
ครับ โอ้ ครับ
ครับ
แล้วปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับเนี่ยท่านจำนวนไร่
ถ้าทั้งหมดอะมันมีประมาณสิบกว่าไร่ครับ
สิบกว่าไร่ปลูกไปแล้วกี่ต้นครับ
ครับ ตอนนี้เมื่อก่อนเคยปลูกสองร้อยห้าสิบต้นเนาะ
อ่าเรียนรู้ไป
แล้วก็ตอนอืมตอนนี้มันตายไปมันตายไปเหลือประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ
ตายไป ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องธรรมดาที่ผู้ปลูกรายใหม่นะครับที่จะ มาพบกับปัญหาคือต้นทุเรียนตายนะแต่ว่าท่านก็บอกว่า ไม่ถอยใช่ไหมครับ
ไม่ถอยครับสู้สู้
สู้โอ้โหสุดยอดเลยครับไม่ถอย
สู้มาก ครับ ครับ
เหมือนกับผมเลยครับผมเนี่ยปลูกครั้งเรียนทุเรียนครั้งแรกๆก็ตายเป็นร้อยๆเหมือนกันแต่ผมก็ศึกษาเรียนรู้เหมือนกับท่านผู้หมวดนะครับท่านผู้หมวดก็ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับจนได้
ครับ ครับ
พันธุ์ทุเรียนจนทุเรียนที่สวยงามอย่างนี้นะครับท่านครับ อยากจะถามครับว่าส่วนใหญ่ปลูก แล้วเนี่ย ตายเป็นร้อยกว่าต้นที่เหลือเนี่ยท่านดูแลยังไงครับ
ที่เหลือนี่ก็บำรุงประเภทอะไรใส่ปุ๋ยใส่พรวนดินอะไรต่างๆนะครับคือดูแลไปก่อน้ไง
โอ ครับผมดูแลจนเจริญเติบโตนะครับปุ๋ยท่านใช้อะไรครับ
ครับ ครับ สูตรสิบหกครับสิบหก
สิบหก สิบหก สิบหกนะครับเป็นสูตรเป็นสูตรเคมีครับผม
ครับครับ ครับ
อ่าแล้วก็พันธุ์ทุเรียนนะครับ ลูกของท่านนะครับผู้หมวดไปอยู่ที่ปักใต้นะครับแล้วก็ซื้อพันธุ์ทุเรียน ที่เป็นพันธุ์ที่ทันสมัยครับพันธุ์นี้เขาเรียกว่ามูซันคิงนะครับ นะครับมูซันคิงจากเป็นทุเรียน พื้นบ้านของมาเลเซียนะครับผมนอกนั้นผมว่ามีอีกหลายๆต้นนะครับนอกจากมูซันคิงแล้วยังมี ยาวลิ้นจี่ก็มีนะครับผมโอ้โหสุดยอดจริงเพราะลูกชายท่านเป็นคนที่ทำงานอยู่ที่ปากใต้ครับผม
ครับ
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 แล้วการปลูกเนี่ยการขุดดินขุดยังไงครับ
ก็ ขั้นต้นเนี่ยเราก็ทำหลุมแค่ ตรงนี้
แค่เบ้านะฮะ
เบ้าเบ้ามันนะครับ
ครับผม
ครับแล้วก็เอาลงเลยลงเลยแล้วเอาดินเขากลบ
อ๋อ โอ
ค้รับ
ครับผมครับผมครับผม
ครับ
เอาเอาขุดเบ้านะฮะ
ครับครับ
ขุดเบ้าเท่ากับขุดหลุมเท่า
ต้นแรกๆที่เราไปซื้อมานะครับ
ครับผมเท่ากับเท่ากับหลุมเบ้าแล้วก็เอาไปเข้าไปไม่ลึกใช่ไหมครับ
ครับ ครับครับ ไม่ลึกครับไม่ลึกขนาดถุงพอดีฮะ
โอ้ขนาดถุงพอดีครับผมแล้วจากนั้นก็พูนดินขึ้นนิดๆใช่ไหมครับผม
ครับครับ ครับครับครับ
ครับผมก็สวยงามครับเป็นการพูนดิน
ครับ
นะครับต้นนี้โอ้โหดูสมบูรณ์มากเลยครับท่านครับดูที่ครับ
ต้นนี้ก็ประมาณปีกว่าๆครับต้นนี้นะครับปีกว่า
ต้นนี้ปีกว่าๆนะฮะ ดูสังเกตว่าต้นจะ ทุเรียนนะฮะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์ขึ้นอยู่กับดูที่ที่ลำต้นนะครับหนึ่งครับโคนต้นใหญ่ครับ
ๆครับ
สองก็คือกิ่งที่ขึ้นมาเนี่ยฮะจะเป็นสีน้ำตาลอมเขียวนิดๆนะครับและใบครับใบสังเกตเห็นไหมครับท่านผู้หมวดดูแลดีมากครับตั้งแต่โคลนกิ่งเลยนะครับ โคนกิ่งไม่เคยร่วงเลยครับดูสังเกตดูนะครับนี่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 เรียงมานะฮะและดูแลดีมากเลยครับผมเนี่ยฮะ นะฮะแล้วยาฆ่าแมลงแล้วครับท่าน
อะไรครับ
ยาฆ่าแมลงแล้วมาดูแลยังไง
ยังยังไม่เคยใช้เลยครับ
ยาฆ่าแมลงไม่เคยใช้โอ้โห
ครับครับ
นะครับผม
ครับ
โอ้นะครับแต่ผมสังเกตเนี่ยผมเห็นสังเกตเห็นแล้วว่ามีบางต้นอาจจะมีแมลงมีหนอนอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะว่า
ครับครับ ครับ
พวกนี้เนี่ยเราจะกำจัดยังไงครับผม
ครับ ถ้ามันเจอแมลงเยอะๆเนี่ยเราก็ใช้ยาเป็นบางครั้งบางต้นครับ
ปุ๋ย โอ
ครับครั้บ
เราไม่ใช้ทั้งหมดเลยไม่ใช่
ไม่ไม่ใช้ครับ
เราดูบางต้น
เฉพาะต้นที่มันมันมามากัดกินอะไรนี่ครับแค่นั้น
อ๋อครับครับท่านครับ โอ้อันนี้ก็อายุกี่ปีครับเนี่ยต้นนี้
อันนี้ก็ปีกว่าๆครับเนี่ย
ปีกว่าๆครับ
ครับเอา
โอ้พี่น้องครับปีกว่าๆลองดูสิฮะ ของผมสูง ตัวผมสูงสองร้อยฮะ นะฮะ ผมสองร้อยนะครับอันนี้สูงกว่าผมแล้วนะครับผม นะฮะอันนี้ก็ประมาณสองร้อยยี่สิบแล้วครับ
ครับ ครับครับ
ปีกว่าๆเองฮะพี่น้องครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยโอ้โหเนี่ย ผู้กองไอ้ผู้หมวดท่านเก่งมากเลยนะครับในการดูแลทุเรียนซึ่งไม่มีประสบการณ์
ครับ ครับ
มาก่อนเลยนะครับ
ครับ
โดยใช้ต้นทุเรียนเป็นครูครับผม
ครับ
ครับมีอะไรที่ เอ่อทำไมถึง ประสบผลสำเร็จอย่างนี้เนี่ยปัจจัยหลักเนี่ยท่านคิดว่าเป็นอะไรครับ
เป็นเพราะ แรงบันดาลของเราเนาะเรารัก
โอ
ครับเรารักแล้วก็ทำทำไปเรื่อยๆแก้ปัญหาไปเรื่อยๆครับ
้ ดูแล
ดูแล
เดินดู
เดินดูทุกวันครับครับครับถูกต้องครับ
เช้ากลางวันเย็น ครับผมครับผมโอ้อย่างอื่นปัจจัยอื่นนอกจากที่จะเอาใจใส่แล้วมีอะไรอีกไหมครับ
ครับ อ๋อมันก็ต้องมีสภาพอากาศที่โอ้สุดยอดเลยครับ อากาศนี่ดีมากเลยแถวนี้ไม่มีมลพิษอะไรต่างๆเลยครับ
โอ้ โอ้โห สุดยอดเลยครับ
สุดยอดอากาศนี่สุดยอดครับ
ครับดูใบทุกต้นเลยนะฮะเขียว
ครับครับ
นะครับ
ครับ
นะฮะดูต้นขนุนครับใบเขียวใหญ่ใบใหญ่มากเงาะดูเลยฮะยอดแตกนะฮะ แล้วก็กล้วยครับโอ้ยอุดมสมบูรณ์มากครับผม
ครับ
นะโอ้ท่านจะฝากอะไรถึงเกษตรกรที่เขาอ่าสนสนใจอยากจะปลูกทุเรียนไหมครับให้ข้อแนะนำ
ถ้า ต้องมีความตั้งใจนะครับ คนที่จะมาคิดจะปลูกทุเรียนเนี่ยครับ มันก็ดูแลรักษาก็ตามตามที่เราศึกษามานะครับ
ครับครับครับ
ครับครับ แล้วก็ ถ้ามีมันต้องมีปัญหาทุกที่อะครับ <laughs> มันต้องมีปัญหาทุกที่อะเราก็ค่อยแก้แก้ไขศึกษาไปนะครับ
ใช่ ครับผม ตามสภาพแวดล้อมต่างๆใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ ครับ
มันจะให้เหมือนกันหมดไม่ใช่นะครับผมอ่า
ครับครับมันมันอยู่พื้นที่อะครับ
ครับผม
แล้วแต่พื้นที่ครับ
โอ้ครับครับครับโอ้สุดยอดเลยครับ ผมมาแล้วผม ปลื้มใจแทนนะฮะ เพราะผมเองผมก็เหมือนกันนะฮะการปลูกทุเรียนเกือบจะท้อแล้วเหมือนกับท่าน
ครับครับ
นะผู้หมวดนะครับที่จะท้อแล้วแต่ก็ใจรัก
ครับ ครับ ครับครับ
นะครับแล้วก็สู้ครับ
สู้
เดินดูทุก
ทุก
สามเวลาหลังอาหาร
สามเวลาหลังอาหารตอนเช้ากลางวันเย็นครับ
<laughs> โอ้โหสุดยอดระบบน้ำแล้วครับท่านครับท่านได้
ระบบน้ำนี่เป็นเป็นท่อ
ได้เอามาจากไหนครับ
ผมวางระบบท่อไอ้สปริงเกอร์นะครับ แล้วก็ ต่อระบบน้ำของท่อเอสลอน แล้วก็มีสูบสูบน้ำขึ้น ตรงโน้นเนี่ย แท้งหนึ่งเนี่ยประมาณสามหมื่นหกพันลิตรอะครับ
โอ้แล้วก็ปล่อยลงมาใช่ไหมครับ
แล้วก็ปล่อยลงมาก็ตั้งระบบมันมันก็จะหมุนเองครั้บ
โอ ครับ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 แล้วสูบน้ำก็ใช้เครื่องสูบน้ำ
ครับ เครื่องเครื่องรถไถเราเนี่ยแหละถูกปั่น
เครื่องรถไถสูบธรรมดาธรรมดาเนี่ยแหละครับใช้
ครับปั่นขึ้นเองครับครับ
เอ่อ เอ่อ ลักษณะเหมือนกับเครื่องยนต์ธรรมดานะฮะแต่เราจะไปดูอีก
ครับครับ
อีก อีกต้นหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้มีปัญหานิดหนึ่งนะท่านก็จะ
ครับครับ
เอ่อจะสอบถามว่าเอ้ยจะแก้ไขปัญหายังไงอะนะฮะก็ดูต้นนี้ครับผม ครับ เนี่ยฮะสวยงามครับใบโอ้โหดู
นู่นนู่นตัวนู้นอีก
นะโอ้ต้นนู้นเลยบนนู่นนี่ครับ
ตัวนั้นสูงนั่นน่ะสูง
สูงมากเลยครับอาจจะสองเมตรกว่า แล้ว ต้นนี้ครับตรงนี้เนี่ยเป็น ยาวลิ้นจี่ครับ ยาวลิ้นจี่ซึ่งลูกชายนะได้ซื้อมาราคาก็คงจะแพงมากๆเลยนะครับผมแล้วก็จะมีปัญหาครับผมเอ่อ คุณพี่ครับนี่นะฮะ ต้นนี้เนี่ย
พอพอ พอดีต้นนี้ย้ายมาปลูกใหม่นะครับมันคือดีมันมันห่าง ตรงนู้นเนี่ยมันห่างเลยย้ายมาป้ลูกใหม่ทดลองว่ามันจะย้ายต้นอื่นสามารถมาปลูกทดแทนตัวนี้ได้ไหม
โอ ได้ไหมอ๋อ
ครับครับ
ครับผมครับผมครับผมโอ้ที่ว่าใบร่วงไปนะฮะยอดตายตรงนี้นะฮะมันเกิดจากการย้าย
ครับ เออ มันไม่เกี่ยวกับ ย้ายย้ายมาใหม่
นะฮะขูดเป็นเบ้ามาแล้วก็เอามาตั้งไว้นะครับผม
ครับครับ ครับครับ
ก็ก็ถือว่า เอ่ ขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่านั่นนะฮะแต่ก็อยากจะแนะนำท่านว่าก่อนที่ย้ายมาปลูกนะฮะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะเลาะกิ่งที่อาจจะ นั่นบ้างนะฮะที่ที่มัน มันมันไม่ก่อประโยชน์นะฮะในอนาคตเราต้องเลาะทิ้งก่อน
ครับ
ถ้าหากว่าเรานะฮะ เอาเบ้ามาแล้วก็มาปลูกเลยนะครับ เอ่อรากมันไม่สามารถหาอาหารได้เพราะรากมันสูญเสียจากการทำลาย
ครับครับ
แล้วจากนั้นฮะ ต้นทุเรียนก็ต้องเอาของเก่านะฮะเหมือนกับครัวเก่านะฮะเอามาเลี้ยงครับ
อืม
เอามาเลี้ยงลำต้นเอามาเลี้ยงใบเลี้ยงกิ่งนะครับ แล้วถ้าเกิดเลี้ยงได้ก็ดีไปรอด
รู้รู้สึกว่าจะรอดแล้วครับต้นนี้ <laughs> รอด
เลี้ยงไม่ได้ นะฮะเนี่ยฮะรอดแล้วแต่เพียงแต่ว่ากิ่งไหนถ้าเกิดเลี้ยงไม่ได้เขาจะสลัดกิ่งทิ้งทิ้งครับ
ครับครับ อ๋อครับครับ
นะฮะอันนี้ก็อยากจะแนะนำเลยนะครับอยากจะแนะนำเลยให้ท่านตัดเลยครับ
ครับ
นี่เลยนะฮะครับผมนี่เลยฮะ ครับครับนี่ออกได้เลยครับ เอ่อ เอ่ออย่างนี้ยอดอย่างนี้ก็ก็ถือว่าไม่นั่นแล้วฮะเราตัด
ครับครับ
อ่า
ตัดต้องวิธีการตัดต้องตัดห่าง
ไม่ต้องครับ เฉียงเฉียงนิดนิดครับห่างจากเอ่อห่างจากตานิดนิดนะฮะ
อ๋อครับครับ
ครับอย่าไปตัดเข้าไปในตาตัดครับ
นี่เนาะ ครับ
นี่แหละฮะจะทำให้ต้นก็อาจจะหาอาหารได้ดีขึ้นนะครับผม
ครับครับ
นะฮะแล้วมันจะมีอีกอย่างก็คือว่าต้นนี้นะครับหลังจากนั้นปั๊บครับก็จะมี กิ่งกระโดงนะฮะขึ้นมาสองกิ่ง
อืม
กิ่งกระโดงตัวนี้นะฮะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าต้องกินกินอาหารเนี่ยโอ้มหาศาลเลยนะครับเนี่ย ดังนั้นเราจะเลี้ยงกิ่งกระโดงกิ่งเดียวเพียงพอนะครับ กิ่งนี้ ไม่มีความจำเป็นแล้วครับผม
ตัดออกได้
ครับสองอันตัดเอาได้เลยครับผม
ครับครับ
เนี่ยฮะแล้วจากนั้นก็จะโล่งครับรับรองว่าอีกไม่นานนะฮะ
อืม
รากเขาหาอาหารได้อย่างเพียงพอแล้วนะครับเขาก็จะเลือกขึ้นมาเลี้ยง นะฮะลำต้นนะฮะและกิ่งและใบต่างๆนะฮะซึ่งก็พวกนี้ก็เป็นโรงครัวอย่างดีละ ถือว่าไม่ไม่เป็นไรแล้วครับผม
อืม
อันนี้คือเราแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ครับ
เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ <laughs> ศึกษาครับผมมาดูต้นนี้ครับผมอันนี้
ต้องศึกศึกษาไปเรื่อยๆนะครับเนาะครับครับ
เงาะครับ
เนาะ
โอ้โหเงาะปีปีก็ได้ขายเยอะเหมือนกันนะครับผม
เยอะหลายมือนะครับได้
หลายหมื่นโอ้
ครับ
ว้าวว้าว นี่ครับ ดูสิครับแต่นี่มูซันคิง นะฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปีกว่าเนี่ยยังไม่ถึงสองปีเลยนะเนี่ย
ปีกว่าครับ ปีกว่านะท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับ
ดูที่ฮะเอายืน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 เพื่อเป็นโอ้โห ของท่านร้อยหกสิบนะครับ
ครับครับ
อันนี้ก็เป็นสองเมตรกว่าแล้วนะครับผมโอ้โหมาดูต้นนี้ครับ
ครับครับ
นะ ครับ อันนี้ก็เป็นมูซังคิงครับผม มูซังคิงต้นนี้เนี่ย ผมมาสังเกตเห็นเมื่อกี้นะฮะว่า มีตัวทำลายแล้วครับ
อืม
เป็นแมงนะฮะตัวนี้อันตรายมากๆเลยฮะตรงนี้ถือว่าเป็น จะจะระบาดแล้วนะครับ
ครับครับ
เห็นไหมครับ ดังนั้นเนี่ย แล้วตัวเป็นตัวแสบเลยนะครับ เนี่ยผมกิด กัดกินแล้วฮะใบจะแหว่งนะฮะ
อืม อืม
แล้วมันจะออกไข่แล้วจากนั้นมันก็ขยายนะใหญ่โต โอ้เจออีกอย่างแล้วครับท่านครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
เนี่ยฮะถูกแมงกัดแทะ นะฮะยอด นะฮะ ถูกทำลายจากยอดนะฮะเกือบรอบแล้วนะฮะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กิ่งนี้ กว่าจะสร้างเนื้อขึ้นมานะนะฮะก็จะมีปัญหาแน่ๆเลยครับท่านผู้ ท่านผู้หมวดครับ
ครับ
ผมแนะนำอย่างนี้ครับแนะนำว่า
ครับ
อยากจะให้ตัดทิ้งเลยนะฮะ
นะอ๋อครับ
เพื่อที่จะเขาจะสร้างกิ่งกระโดงขึ้นมาอีกใหม่แทนนะครับ
ครับ
ตัดเลยครับท่านผู้หมวดครับ
ครับครับครับ ตรงนี้นะใช่ไหม ออกออก
บนบนบนกิ่งหน่อยครับบนกิ่งนี้อ่ะตัวนี้ครับผม
บนกิ่งหน่อยเนาะครับ
ครับผมเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ
จะตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลยครับไม่มีประโยชน์แล้วครับ
ครับ
เนี่ยฮะท่านผู้ชมครับกรณีที่เรา เ, เกิดความเสียดายว่าบางคนก็บอกว่าเออไม่ตัดแล้วให้รักษาแล้วกว่าจะหุ้ม การหุ้มนะครับผมเชื่อแน่ว่า กว่าจะ แตกหุ้มเนี่ยผมว่าหลายปีครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราตัดแล้วนะเขามีกิ่งใหม่กิ่งกระโดงขึ้นมาใหม่นะครับ
อืม
ก็จะทำให้อาจจะโตกว่านี้แข็งแรงกว่านี้
นี่
นะครับ
นี่กิ่งหนึ่งอะตัดไหมครับเนี่ยตรงนี้อ๋อ
ครับตัดครับ ตัดครับไม่ต้องไปนั่นเลยครับเห็นไหมฮะ
อ๋อ เนี่ยตอนเช้าอ่ะเราจะเจอถ้าเดินดูนะครับทุกต้นเราจะเจอ
แมงประเภทนี้นะฮะเขาเรียกว่าแมงเขาเรียกว่ามันจะเป็นในฤดูฝน ถ้าบ้านเรานะฮะบ้านผักภาคเหนือของเรานะครับ
อืม
เขาเรียกว่าแมงแม่ฝน
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆกล้ามใหญ่ๆที่มันกัดนั่นน่ะนั่นเลยฮะ
ครับครับอ๋อ
ครับสวยครับเนี่ยโอ้โหดูยอดเลยครับท่านครับ ท่านผู้ชมครับโอ้โหยอดเป็นศอกเลยนะครับขึ้นทุกกิ่งนะฮะและกิ่งก็สลับกันเป็นฟันปลาสวยงามครับผม เนี่ยฮะเขาบอกว่าหนึ่งใจต้องรักสอง สภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆนะ แล้วเรื่องของการให้น้ำการให้ปุ๋ยครับผม นะฮะ ท่านผู้ชมครับ อาการที่จะปลูกทุเรียนนั้นนะฮะสิ่งแรก ที่จะ ต้อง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 มีก็คือเรื่องของ ใจ
ครับ
ใช่ไหมครับเรื่องของใจครับต้องมีใจรักครับ
ต้องมีใจรัก ครับ
ท่านมาพักอยู่ที่นี่เลยนะครับผมนะ
ครับครับ
ใจมาดับแรกครับ
ครับ
และการจัดการ การจัดการเนี่ยนะฮะเราก็ได้ศึกษาใหม่ได้ ถ้าใจเนี่ยศึกษาไม่ได้
ครับครับ
ถ้าใจเนี่ยไม่รัก
ครับครับถูกต้องครับ
รับรองได้เลยครับ
ถูกต้องครับ
ส่วนที่ว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรใส่ดูแลยังไงแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับใครบ้างนะฮะก็ก็ก็สามารถเรียนรู้ได้นะครับแต่ถ้าหากใจไม่ได้ไม่ได้ครับ
ครับ ครับ
ดังนั้นเกษตรกรทุกคนครับ ในฐานะลุงหนวดเกษตรออนไลน์นะครับได้คลุกคลีในเรื่องของการปลูกลำไยมานาน และก็ได้ศึกษาครับ ก็อยากให้เกษตรกรทุกคนประสบผลสำเร็จครับ สังเกตเห็นไหมครับว่าทุกคนเนี่ย ที่ปลูกลำไยไม่สำเร็จจะท้อกันทั้งหมดครับผู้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 
ครับ
ผู้หมวดครับ
ครับ
แต่ว่าคนที่ประสบสำเร็จเขาจะปลูกและปลูกปลูกและปลูก จนเป็นมหาเศรษฐี
<laughs>
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ดังนั้นเกษตรกรทุกคนถ้าเกิดมีใจรักแล้ว ผมเชื่อแน่ว่าประสบสำเร็จครับ
ครับ
ถ้ามีอะไรก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ
ครับผม
ผมลุงหนวดเกษตรออนไลน์ครับ ถ้าหากว่า มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ ผู้หมวดครับสวัสดีครับ
ครับ